สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ เราวิ่งตามเขานะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมดเลย ไหน ไหน โอ้ย โอ้ยรอด้วย รอด้วย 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 เกิดอะไรขึ้นโอ้โห โอ้ยโอ้ยนิกกี้ก็มาด้วยนิกกี้ก็มาด้วย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
หนูเอ็นนิกกี้ยังมาเลย
โอ้โห
ตายตายแล้วเห็ดนี่เรา
โอ
ทำไม้
เอ้ย
ย
มันงามขนาดเนี้ย
โอ้ดูยายสมอนดูยายสมอน
นี่เราเพิ่งเก็บเมื่อวานเองนะ
ใช่เราเก็บเมื่อวานนี้อันนี้
โอ้
นี่นะคะ
ออกอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห แสดงว่า
อุ้ย
มันจะออกทุกวัน
ออกทุกวัน
เออ
โอ้ยตื่นเต้นแทน
ว่าอันที่มันยังเล็กๆ
ดูพี่นิกดูพี่นิก
โอ้ยยายสมอน
น่ะเรา
อุ้ยอุ้ย
ลูกให้คนอื่นถ่ายบ้างเถอะ
นี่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 
นี่นะคะ อ่ะ
นี่นะ
โอ้ เอฟ ซีนี่ฝั่ง
ก็
นี่นะคะเยอะมากเลยนะคะ
นี้โอ้ย
เยอะมากนะคะ
นี่ โอ้
โอ้ขึ้นเห็ดเห็ดขอนไม้นะคะ
โอ้โห
อ้าวพี่นิก
โอ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
เยี่ยวใส่เฉยเลย
เห็ดขอนไม้
นิกเยี่ยวเหรอ
โอ้
เฮ้ยนิก
อย่าเยี่ยวใส่เห็ดนะ
เดี๋ยวจะเอาไปแกงคงจะอร่อย
ดีไม่โดนเห็ด ดีไม่โดนเห็ด
โดนไหมเมื่อ
เราเจอ
ไม่
กี้
มวลมหาเห็ด
โดนโดนแค่ตรงนี้นี่นี่เปียตรงนี้นี่เนี่ย้
โอ นิกกี้บอกค่าจองแล้วนะ
ไม่มีใครเห็นหน้าเอฟ
อื
ซี ทุกท่านนะ
ม
นี่นะคะนิกกี้ก็จะบอกว่าค่า
ผมเดินมา
ฮะ
จองแล้วนะ
ไม่มีใครเห็นเลย
นี่นะ
ไม่มีใครเห็นเลย
ไม่มีใครเห็นเลย
ใช่
โอ้ช่างพง
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเช้าที่พี่ว่า
อืม
พี่ไลฟ์สดเสร็จแล้วพี่จะจะลองมาเดินมาดูเนาะเพราะเมื่อวานเห็นแดจังกึมมาเก็บก็เลยอ่ะเดี๋ยวนั่น
เออ เออ
เออคือเมื่อวานมันเก็บไปเยอะแล้ว
อยู่ก่อนไม่คิดว่าช่างพงจะมาก่อน นี
ไม่มัน่คือเมื่อวานมันเก็บไปจนเกือบหมดแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นอีกไง
ใช่ เอาเดี๋ยวมาดู
เออ
เออเอ
ขอนนี้
อุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอตอนนี้อีก
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้แล้ว นี่นี่นี่ เอฟ ซี มันจะมี
นี่นะคะอ่ะ
อันนี้ทำไม
นี่นี่
เราไปดูนะคะขึ้นไหมอุ้ย
มันคือเห็ดอะไรอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้
นี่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 โอ้
ย
อ้าวนิกกี้นิกกี้ไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้ย
แล้ว
นิกกี้ไปอีกแล้วอ้าวนั่นนั่น
นิกกี้โอ้ ว้าย
เอ
นิกกี้โอ้นิกกี้รู้สึกว่าแบบ
้ย
อันนี้ต้องต้องปิดไว้ก่อนนะฮะ
ค่าจอง
อะไรของ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะเป็นพรุ่ง
เจ้า
โอ้อ้าว
นี้
มันหนาไปหรือเปล่า
ช่างพงแล้วที่เห็ดแดงๆนี้ล่ะคะ
มันกินไม่ได้เลยนะ
ต้องจองไปทุกที่เลยเหรอ
กินไม่ได้
อ๋อนี่กินไม่ได้อ้าวมันอยู่ใน
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดขอนบ่ช่างพง
ในตอไม้เดียวกันเหรอ
ขอนเห็ดขอน
เห็ดเห็ดขอน
เห็ด
เห็ด
ขาว
ขอนบ่
ขอน
อ๋อเห็ดขอน
ขาว
ขาว
ขาวโอ
เห็ดขอนขาว
้
และอันนี้คือเห็ดอะไรครับ
นี่หายากนะ
เห็ดแดงขาวครับ
อันนี้กินไม่ได้นะ
อันนี้กินไม่
อันนี้กินไม่
โอ้
ได้อันนี้
ได้เหรอ
เห็ดแดงขอน
กินไม่ได้
เห็ดแดงขอนกินไม่ได้เหรอคะ
นี่อันนี้ อันนี้กินไม่ได้
ไม่ได้กินไม่ได้
อ๋อ
อ๋
กินไม่ได้
อ้าว
โอ้ตื่นเต้น
แล้ว
อ
ระทึกกันเลยทีเดียวเอฟซี
มันอยู่ในท่อนไม้เดียวกันน่ะมันไม่เป็นไรเหรอช่าง
อืม
ไม่
พง
ทุกคนดูเมื่อกี้พี่เสือลืมถ่าย
เป็นอะไรเราก็จะเก็บ
โอ
เห็นไหม เอฟซีทุกคนทุกคน
เราก็เก็บ
อันนี้
้
แต่พวกเห็ด
เราจะเก็บได้เมื่อไหร่อ่ะช่างพง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะ
มีดมาเพิ่น
อ่านะพรุ่งนี้ถึงจะเก็บได้นะฮะตอ้
โอ
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดู
นนี้นะฮะ โอ้พรุ่งนี้คงแบบเต็มขอนเลยนะฮะ
อืม
อืม
คลิปแล้ว
เอฟ ซี
นี่นะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะนี่นะคะอันนี้กำลังแบบขึ้นนะคะก็ใช้ฟางกลบไว้นะคะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเห็ดขึ้นเร็วมาก แกงก็จะอร่อยมากเลยนะคะ
ฮะ
นี่นะคะ
อะไรอีก
มีอีก
อุ้ยเห็ด
โอ้
เหรอ
โคน
เห็ดโคน
ฮะ
โอ้โห
ตรงไหนอีกอ่ะ
ไปดูอีกพี่น้อง
ตรงไหนตรงไหน
ไป
อู้หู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  ตรงไหนเยอะไหม
เอาแล้วป้าไทยบ้านเรามีเห็ดโคนตรงนู้น
อ้าวทีนี้
ไปแล้วเร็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 ว
โอ้ยนี่นะคะก็อ่ะนิกกี้วิ่งตามแล้ว นิกกี้ก็จะตามไปแบบนี้แหละ โอ้ย
เดี๋ยว
นิกกี้เอ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้าตัวนี้ก็วิ่งตาม
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ อะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวงานงานนี้วิ่ง
โอ้โห ฮือฮากันน่าดูเลยนะคะ เอฟ ซี แต่ละคนตื่นเต้นดีใจนะคะ ตื่น
ไม่ไหวแล้ว
รู้สึกพวกเราต้วมเตี้ยมเหลือเกิน
รู้สึกว่าจะอ้วนขึ้น
มันไม่ไหวแล้ว
โอ้ย วิ่งไม่ไหวแล้วงานนี้
นี่นะคะ
เจอเห็ด
ก็
เจอเห็ด เอฟ ซี
นี่เราไปดูนะคะ อ่ะแอดเสือวิ่งไปแล้วนะคะแต่เราแบบ ไม่ไหวค่ะ เราไปช้าๆนะคะ เพราะว่า โอ้โหช่างพงเร็วมากเลยจับรถได้มาเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เหนื่อยเลยนะคะ ป้าไทยบ้านเยอะไหม <laughs> ดอกเดียว ว่าแล้ว ว่าแล้วป้าไทยบ้าน โอ้โห
เดียวนะฮะเอฟ
คุณ
ซี
คุณบอกให้พวกเราตื่นเต้นมาแบบ
ก็มันมีจริง
ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
วิ่งจนตาจะทะลักออกนะฮะ
นี่นะคะ
มันมีจริงๆไปส่องดูไปส่องดู
นู่นนะคะตรงนู้นขอบสระนะคะ จากขอบสระนะคะแล้ววิ่งมาตรงนี้ ลองคิดดูแอดเสือ ครึ่งกิโลใช่ไหมครึ่งกิโลเมตรใช่ไหมโอ้โหมาดูมาดูเห็ดโคนกี่ดอกแอดเสือ
หนึ่งดอก
หนึ่งดอกโอ้โห
ถึงขนาดทิ้งรถเลย
โอ้ เดี๋ยว
ที่แรกที่ว่ามองไป
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปให้เห็นกับตานะคะ เราต้องให้เห็นกับตาไหนเนี่ย
อันนี้บอก
นี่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 
โอ้โห
โอ้โห
โหขอยวิ่งจนหัววิ่งแบบ
ดอกใหญ่กันทีเดียวเลย แตกตื่นกันหมด
วิ่งมาเกือบลืมหายใจนะครับเห็ดดอกเดียว
โอ้โหวิ่งมาแบบ
เอ้ยวิ่งแบบไม่กลัวชีวิต
อืม
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
เลย พริกก็มีแล้วนะคะ
แม้ที่ไหนได้
ครับ
ดอก
หนึ่งเดีย
เดียว
ว
ดอกเดียว
ที่ไหนได้ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอสเอ็นเก็บไปใส่มาม่าแล้วกัน
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องแอดแอน
โอ้
ไว้ทำพันธุ์ที่นี่ละ
ฮะ
อืม
ใช่
อุ้ยมันอยู่หลังบ้านเอสเอ็นด้วยไง
ใช่ก็คือแอดแอนต้อง
เออ
นี่เราก็
เออ
อ่าให้มันแก่
มาดูเห็ดกันนะครับ
นี่ไงบ้านเอสเอ็นไง
แอดแอนต้องแอดแอนต้องให้มันแก่
เออ เออเออ ให้มันแก่
แล้วรู้สึกว่ามันเหี่ยวแล้วแอดแอนก็เอาไปโปะตรงนู้นตรงนี้เพื่อมันจะขยายพันธุ์ใช่สปอร์ของมัน
เออให้มันมีเชื้อใช่ไหม เออ เออให้มันเป็นสปอร์
เฮ้ย เดี๋ยวดูดิ
มีไหม
เฮ้ยนี่อะไร
เฮ้ยนี่อะไรนู่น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 
เฮ้ย
นู่นอะไรขาวๆ
แล้วนี่อะไร นี่
เออนั่นอะไรขาวๆไปเฟื่องนั่นน่ะ
ไหน
นู่น
เห็ด
หืม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม
เปิดดูดิเผื่อมีอีก
โอ้ ห
อ้าวแต่มันเป็นเห็ดโคนนั่นน่ะ
โอ้ยเกือบลืมหายใจวิ่ง
โอ้โห วิ่งจนยกหัวเข่าจะไม่ขึ้นเลยอะ โอ้โห
นี่นะคะ เอฟ ซี
ป้าท้ายบ้าน
ดูพริกพริกพริกขึ้นแล้วพริกสวยมากเลย
อันนี้ พริกนี้ก็พริกนี้ใครเอามาปลูกแม่ดาเหรอ
อะเออมีคนเดียวเลยแหละ
โอ้แม่ดาเอามาปลูกนะคะ
อ่ะ
โอ้โห นี่นะคะ
โอ้ดูนะเอฟ
อ่ะ
ซี
อือหือ
วิ่งจากฝั่งนู้นมานะ
อ้าวแอนมันไม่เก็บมาแอน
ป้าแม่มาต่อยกำลังจะไปเก็บเห็ดเราวิ่งไปที่เดิมคืน
ฮะ
แอน
แม่มาต่อย
บอกไว้ทำพันธุ์
มาดำพันเหรอ
นี่นะคะไว้ทำพันธุ์มันดอกเดียว
เออเพราะมันอยู่ตรงนี้
ไว้ทำพันธุ์
ไม่ดอกดอกแรกมันเหี่ยวลงแล้วไงมันมีสองดอกนะแอน
เพราะว่าไว้ให้ขยายต่อนะคะ อ่ะ
เออเพราะว่ามันจะมีเชื้อ
โอ้โหนี่นะคะพอฟื้น
มันเหี่ยวแล้วนะ
ของมันไง
อ้าวนิกนิกอย่าแสดงความเป็นเจ้าของอีกนะนิก
ตรงหมาไหนนี่ มา
รู้สึกว่า รู้สึกว่านิกนี่แสดงความเป็นเจ้าของแบบสองที่แล้วนะ
เห็ดพวก
ก็เฮ็ดปวกอะตัว
เห็ดปวก
ไง
ก็พ่อดอกหนึ่งมันละลายแล้ว
อืม
อ๋อให้มัน
เอาไว้ให้มันเป็น
นี่นะคะ
เป็นเชื้อ
พันธุ์
สงสัยเอาไปปิ้ง
เอาแล้ว
โอ้โอ้อย่าพึ่งพ่อ
โอ้ย
ไว้เป็นเชื้อดีกว่า
เอาไปปิ้งได้พ่อ
เอาเอาเอาไปเอาไปโรยโรย
อ๋อไว้นั่นแหละ อ๋อไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ
นั่นแหละโรยโรยตรงโคนน่ะพ่อ
ขึ้นมันก็ขึ้นเหมือนเดิม
เออเดี๋ยวเผื่อให้มันเป็น
พ่อเอาโรยโรยตรงโคนเดี๋ยวมันก็จะขึ้น
แต่อย่าอย่าไปฉีดยาเนาะ
เออถ้ามันเคยขึ้นมัน
มันจะมีเชื้อ
จะไม่ขึ้นนะแอน
ขึ้นเอา
เดี๋ยวมันจะมีเชื้ออยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะ
นั่นไงตรงนั้นก็ไม่มีดอกนึงมันละลายแล้วข้างหน้าพ่อ
นี่นะคะเอฟซี เห็ดดอกเดียวแต่ทำให้พวกเราวิ่งแบบกระหืดกระหอบมาจนถึงที่นี่นะคะระยะทางครึ่งกิโลเมตรนะคะ
ครึ่งกิโล นู่นจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้โอ้
โอ้โหแอดแอนกับแอดเฟืองยกขาแทบไม่ไหวเลยอือหือไม่น่าเชื่อ
ก็หุ่นแต่ละคน
นะแต่ละคนโอ้โหป้าถ่ายบ้าน
ดูนะเอฟ ซี
นี่นะคะ
เพราะว่าหุ่นแต่ละคนดู
ป้าถ่ายบ้านถ้ามีอีกสิบดอกก็ไม่ต้องบอกนะไม่ไหวแล้
ไอ้เรา
ว
นะโอเคฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เห็นกันตรงนี้มันหูหูกันตรงโน้นนะเราเดินไปเราก็เห็นพอดีแล้วก็อู้อู้ตรงนี้มันเห็ดใหญ่กว่า
อือฮึ <laughs> ที่ไหนได้
เพราะตรงนี้มันเป็นเห็ดปวก
โอ้
ใช่อันนี้เห็ดปวก
อะ นี่นะคะก็เป็นความ
ใช่ใช่
สนุกสนานนะคะเป็นการออกกำลังกายตั้งแต่เช้านะคะที่ได้วิ่งอ่ะถ่ายคลิปกันนะคะมันตื่นเต้นนะคะเฮ้ยวันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะป้าไทยบ้าน
โอ้ยวันนี้วันพระมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
<laughs> อ่ะโอเคนะคะก็อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
เราป่นธรรมดานะครับป่นแห้งๆ
อ๋อเป็นไรล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นเยอะ
อ่ะโอเค